สวัสดีครับ พบกับช่อง AP กันพานะครับ ก็อยู่กับรายการ Unbox เปิดกล่องกันนะ วันนี้ก็อยู่กับ High Grade The Witch from Mercury นะ ตัวพิเศษอีกแล้วนะ อันนี้ก็คือตัว Demi Garrison นะครับผม นี่เป็นตัวเบสที่เท่จัดๆอีกตัวหนึ่งเลยนะ นี่ผลิตปลายปีเหมือนกัน แต่เพิ่งได้มาไม่นานนี่เองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูแผงกันครับ เริ่มกันที่แผง A นะครับ ผมก็เป็นชิ้นส่วนของเกราะ แล้วก็ข้อต่อนะครับผม ชิ้นส่วนมันดูเยอะกว่าตัวอานาวาต้าเยอะเลยนะเนี่ย ต่อมาเป็นแผง B นะครับผมก็เป็นในชิ้นส่วนของเกราะนอกนะที่เป็นออกแนว สีเทาอมน้ำเงินนะครับ สีค่อนข้างสวยเลยนะ ผมชอบนะ สีมันเหมือนพวกหุ่น military ดีนะครับ ต่อมาเป็นแผง C นะครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็นส่วนของ backpack นะฮะ ทำไมชิ้นส่วนมันดูเยอะจังวะ ต่อมา D1 นะครับ ก็เป็นแผงของอาวุธนะฮะไรเฟิลนะ แล้วก็ตัวมือ นะครับ ก็จะเป็นตัวเดียวกันกับตัวจูจูดิมิเทเนอร์นะครับ ต่อมาแผง E นะครับ ก็เป็นแผงของอาวุธนะฮะ ก็ให้มาแบบจัดเต็มเลยนะ มีทั้งบาซูก้า มีทั้งไรเฟิล แล้วก็พวกเกราะ หัวไหล่นะครับ ตัวนี้คุ้มเว้ย ต่อมาแผง F นะครับ ก็ให้มาเป็นแผงคู่นะ ก็ยังไม่หมดนะครับ อันนี้ก็เป็นแผงของอาวุธนะ เยอะ <laughs> นี่ให้ missile pod มาด้วย แล้วก็น่าจะเป็นส่วนของ เกราะหัวไหล่นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็น beam saber นะ แล้วก็สติกเกอร์นะครับ ตัว beam saber ก็ทั่วไปมาตรฐานเลยนะ รหัส SB13 เนี่ยทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ ให้มาเป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูใบประกอบกันครับ โอเค ในส่วนของใบประกอบนะครับ นี่ ก็เท่เหมือนเดิมนะ ให้แผงมาเยอะกว่าตัวอวตารจริงด้วย แต่มันก็ไม่ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ให้อาวุธแบบจัดเต็มมากๆเลยนะครับ เป็นเบสที่คุ้มดีจังเลยอะ โอเคครับ ก็จบแล้วนะฮะสำหรับการ Unbox Demi Garrison นะครับผม ก็เป็นตัวเบสที่ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะ ก็ให้ชิ้นส่วนมาเยอะเต็มกล่องเลย แล้วก็พวกอาวุธก็จัดเต็มค่อนข้างเยอะเลยนะครับ พวกเกราะพวกอะไรก็สวยมากนะ ก็ ตัวนี้อยู่ในคิวเหมือนกันแต่น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอของเก่าต่อให้หมดก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ